สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาสองช่องคือเก่าเนาะพ่อรีเนาะ
ครับครับ
เอาก่อนอื่นก็เห็นอย่างอื่นแนวใดก็ได้ก็ขอขอบคุณคุณนัทนันก่อนเนาะนะครับ
ได้ยินแว่วๆอยู่ว่าผู้ใดเนาะได้ค่ากาแฟมาให้นี่เนาะ
FC เพิ่นโอนค่ากาแฟมาให้500เด้อนะครับวัน
ได้ถึงค่ากาแฟได้ถึงค่ากระดาษโอ้ยสุดยอดเลย
เพิ่นถือลาวนำพ่อรีวันเนี่ย
โอ
ถือ้ตัวใด98
สิว่า98บ่
98
พ่อรีให้ 68 FC เพิ่นเก่งเพิ่นก็ว่า98นำแนวเนาะ
ครับครับ
6 กับ9ตัว้เดียว
โอ
ครับเพิ่นเลยถือเนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับให้โชคให้หมานกว่าเก่า
เพราะว่า
อย่าลืมเลขลาวอัน เดี๋ยวนี้ลาวก็กำลังออกดีๆเด้ครับเบิ่งสังเกตเอาเด้อ้บางทีก็จับคู่ให้บ่ถูกซื่อ
โอ นางนัทนันว่าซั่นนะครับโอนมานะ
ๆครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ FC
บางที่ก็
ขอให้โชคให้มาเก่าๆนะครับ
จับให้บ่ถูกบางที่ก็ได้แต่ว่ามันอยู่ในนั้นล่ะ มันมา4งวดแล้วเด้ครับ
เรียกเล่าเขาเลย
ครับ
คือได้ยินข่าวว่า
เดี๋ยวสิ
แม่ตุ้ยเป็นผู้ขอพอดีผู้ฝันมาเรียกเล่า
จังเพราะว่ามันเป็นคือจังหมอลำเขาว่าแป้งอันนี้หอมๆเนี่ยกัน เมียท่านหอมๆผัวคือว่ามันแม่นอันนี้บ่นี่
เอาก่อนอื่นก็โชว์ผลงานของวัดก่อนดีกว่าของฮานอยเอาเดี๋ยวเจ้าสิลงว่าเป็นของมือนี้ซะ
ครับ ครับ
ทำตัวมาอีกแล้ว
ครับเอาของกันอยู่บ้านนี่เนาะ
ครับผม
อันผลงานมันวันที่21นะครับเด้อ
นะครับ นะครับคือลาวสตาร์01เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีพิเศษ685แล้วก็85เด้อนะครับก็ชงมันดีๆเนาะเอาฮอด3ตัวผู้ใดเอามาบ้านนะครับ
อ่า
วันนี้มาสวยก็ผิดปกติเนาะพอลี่เนาะ
สวยจักหน่อยครับ
งานตัดผมเขาหลายพอลี่บ่มีเวลาเฮ็ดให้เลย นะครับเลยเฮ็ดสวยจักหน่อยหมดเนี่ย
เลยสวยเลยซ่าจักหน่อย
พอลี่ก็
แต่ว่าไปหยังรับรองเห็นแน่นอน
ท่านเดียวเนาะ
ครับเห็นแน่นอน
ว่าเริ่มต้นกับบ่าย 3พุ่นละนะครับ
ครับ
ลงจากบ่ายโมงก็คงจะเห็นกันอยู่ นะครับเนาะ
นี่ก็ว่าสิเอาแนวทางเฉพาะให้นำแต่ว่าไก่
ท่านมาแล้วก็มื้อเนี่ย
ท่านมื้อนี้ท่านอยู่หรอกแต่ว่า ก็สิช้าจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกที่รับรองมื้อนี้เห็น
ครับ เอาน้อยไปก่อนเนาะ
ครับครับ
เอาน้อยร่วมไปก่อนนะครับ
น้อยร่วมไปก่อนครับ
น้อยร่วมไปพิจารณาก่อนนะครับ คงจะมีโชคกัน สำหรับในทางของพอลี่นะครับ ติดตามไว้บ่ผิดหวังเนาะ
ครับ
บ่ในการหนึ่งเนาะ
พยายามมันรักษาสถิติเจ้าของอยู่
<laughs> เดือนที่4นี่22เราท่านหลุดอยู่ป๊าดเอา21ท่านหลุดอยู่นะครับถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะ หาคู่ปรับยากอยู่แบบนี้
ก็ได้บอกเพิ่นอยู่เด้ว่า ไอ้มือมีเหล้า ไอ้พัฒนาอยู่นี่มันก็ออกนำแต่ว่าคันเห็นหกเลยพยายามเอาหกขึ้นเป็นเก้าก็บอกอยู่เด้
เออ ครับผม
เพราะว่าเหล้าพัฒนามันจะเป็นเก้าหลายกว่า
มันมักเป็นเก้า
พัฒนาติดเก่าดีตัว
มันมักเป็นเก้าสังเกตเบิ่ง
พอลี่เพิ่นก็อยากดัดสูตรเนาะคือสูตร
มันก็ครับ
มาจากไหนแบบสั้น
ครับมันก็บังเอิญมีอยู่เด้นี่ นี่ จับได้อยู่แห่งบ่แห่งว่าหกเป็นเก้าเด้อก็บอกอยู่
86
ครับ
เอานะครับ ตามตอนนะครับสำหรับในทางพอลี่
โอ้มื้อนี้ฮานอยก็เข้าหลายจนเต็มหน้าปกอยู่
ครับมัน
<laughs> เดี๋ยวตุ้ยขี้หน้าอีกแล้วจ้ะ
ก็ได้เบิ่งก็ได้เบิ่ง
ถือว่า
ของ
เด็ดดีเนาะ เอาก่อน
ของงวดนี้ก็ดี
จะโชคก็ ฝากช่องก่อนนะพอลี่เนาะ
ครับ
ก็ฝากช่องด้วยนะครับไปตุ้ยท่านพ่อพันธุ์กดติดตามด้วยนะครับ เวลากับเส้นหอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองช่องนะแม่ตุ้ยรวยแล้ววันเด้อนะครับ ก็คนหาเบิ่งนะครับบ่พอก็ หาดูๆเอาเด้อก็พอเนาะ <laughs> ถือว่ากำลังมาแรกในแม่ตุ้ยช่วงนี้นะครับ กระแสกำลังตอบรับกำลังดี
กำลังมาแรง
FC กำลังคอมเมนต์ดีเด้ทุกมื้อนี้นะ
คอมเมนต์หลายอยู่
เริ่มคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับ เอากดไลค์กดแชร์นะครับเอาต่อเลยพี่น้องนะครับพอดีได้โชว์ของวันที่22นะครับ
ครับวันที่22ครับ
บอกมันได้เวลานะครับซอยกันนํนะครับ เอาเป็นตัวอย่างครับ
วันที่22มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด9650ชุดล่างรวมน้อย7841เลขเบิ้ล5577
ตามนี้เลยนะครับผู้ใดจับเพียงจับเอาเด้อนะครับขอโทษขอให้ลงสายน้อยมื้อนี้นะครับ ท่านพอลี่หลายเร่งด่วนเนาะ
ครับ
คนตัดผมหลายนะครับ
ที่จริง เรียกง่ายกับฝันอะไรแฮงบ่ทันได้บอกเพิ่นดอก กาว่าสิให้คุณตุ้ยนี่เพิ่นขอเรียกเล่ากันช่วงนี้มันเป็นเล่าอยู่นะ
นะครับ
บ่ทันได้ใกล้ใช้
ครับผม
ผู้นี้เพิ่นขอนี่มักอยากได้อยู่
เอา
คันเจ้าของบ่ฝันก็สิเน้นไปทางฝันเพิ่นจังซี่นะ
เรียกอยู่ดอกเนี่ยเรียกขอผัวอะไรเด้
ผู้หนึ่งฝันเพิ่นนั่นเอ้ยผู้หนึ่ง อธิษฐานเพิ่นมันไปหานี่
พอไม่ตุ้ยกับใกล้เคียงกันดอกเพราะใน37เนาะ มันเป็น3เป็น8แทนมันก็เลยเป็น87นะครับ แต่ผู้คนตัดเจียงมันก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้นะครับแต่ว่าของพอลี่นี่เต็มๆเลยนะครับ ไอ้
86
688เนาะ
688
เอาดอก98 แทนนะครับ
ตัดให้ก็ 68เนาะ68บ่แม่นสิตัดให้68กับ88น่ะเบิ่ง
ก็ลืมตัด98ให้
ซ้ำมีเลขสองตัวนะเพียงแต่ว่าเอาหมุนออก
68กับ88 นั่นล่ะ
โอ้เจ๊งเลยเพิ่นกลับรถดอกนะครับ
เพิ่นยังถูกเนาะเจ้าของยังบ่
แต่ว่าความฝันว่าอะไรดำ
แต่ว่าอันเล่าที่เฮ็ดไว้ก็ออกเด้บ่แม่นบ่ออกเด้คันผู้เพิ่นอันนั้นมันก็ต้องได้คือกัน
เด้ ครับผม
ต้องเบิ่งใส่กันนำ
เบิ่งใส่กันเด้อนะครับ
ช่วงนี้เลขเล่าที่เฮ็ดไว้ ออกอยากออกมาติดต่อมาเรื่อยพยายามสังเกตนะครับเด้อ
สามงวดแล้วเนาะบ่สิมันต่อกันสามงวดแล้ว
สำหรับผู้รอ เลขแยกของพอลี่เนาะก็รอจักหน่อยเนาะมื้อนี้
ครับครับมื้อ
มื้อนี้ไว้ชิดได้เพิ่นว่าจังซี่นะ
นี้ได้แน่นอนแต่ว่ารออีกนิดนึง
ได้
ครับ
อันก็สิเอานี่ลงก่อนที่ได้
เขาลงหาน้อยร่วมไว้ก่อนนะครับ
มื้ออื่นไปจั่งสิได้ลง
ลงมื้อนี้
มื้อนี้แหละเพิ่นว่า
เอาลงก่อนเลย
จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นนั่งเฮ็ดก่อนนะ
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้
เฮ็ดอันนี้ลงก่อน
ครับเอา
โอ้
เห็นบ่
เพราะว่าเฮาไล่คักแล้ว
ยบ่แม่นเด้ลงพร้อมกัน
เฮาก็สิไปไล่ลงอันหาน้อยก่อนพี่ๆก็ท่าโดนแล้ว
แม่น
ก็ถือว่า ผลงานดีดอกนะครับ4 เดือนเพิ่ง ยังไม่หลุดนะครับ4 เดือนเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมือละ เดือนละมื้อสองมื้อเนาะ แต่เดี๋ยวก็ถือว่าสุดยอดอยู่ เดือน 4 ท่านหลุดจักมื้อนะครับ
ฝันก็ถือว่าฝันดีกันเด้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เว้า เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเลขใหญ่ เพราะว่ามัน
มันสิหลายฝันโพดเนาะ
มันต่อจากหลังเลขอัน เลขอะไร
ลาว
ลาวพัฒนาออก สิรอเอาฝันคุณตุ้ยนี่ละ สิรอเอาคุณตุ้ยขอกัน
โอ้ย มื้อแลงเนาะ
เออ คันคุณตุ้ยขอนี่ได้โลดเด้
บ่ได้ลาวเลยว่า
อธิษฐานมื้อแลง มื้ออื่นออกไหม ก็สิแม่น
เออ ขอเลขลาวอีกด้วยแม่ตุ้ย
เพิ่นขอลาวนี่ได้อยู่ ตลอดอยู่ ใครอยู่
ถือว่าเพิ่นแน่นอนอยู่นะครับเนาะ เอาผู้ใดติดตามแม่ตุ้ยพอลี่เด้อนะครับ บ่ผิดหวังนะครับ เพิ่นก็มีเทพบุตรเทวดาผู้รักษาดอกนะครับ ถือว่าเพิ่นขอนำใดก็ได้นำนั้นอยู่ แปลกอยู่ บอกคนว่า
เทวดาเพิ่นนำรักษาแต่คนดี บ่แม่นนำรักษาคนผู้ร้ายเด้อครับ
เด้ ออกกันอยู่ เอาแม่ตุ้ยซั่น เพราะว่าอื่นเงินก็ลองขอบางทีเฮา คือว่าแม่ก็เคยมาหาดูอยู่ คือหาเพิ่นให้โชค ปู่ย่าตายายเฮาก็ได้ซั่น ก็เลยขอ ขอก็ได้อีหลีพี่น้องนะครับ เมียขอพอลี่ก็ฝันพร้อมหมดแล้ว
ครับ
ฝันก็ฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศพร้อมเนาะ ซ้ำมาบอกข้างนอกพอลี่เนาะ
แม่นแม่น
อ่ะ โชว์ตัวเลขเลยครับผมนะครับ ก็เป็นแนวทางของ
จับคู่ไว้เป็นได้
ฮานอยพอลี่น้อย ฮานอยรวมก่อนเด้อนะครับ ชุดบนกับ 9650 นะครับ ตัดให้ 90 65 95 50 60 96 นะครับ ส่วนรวมน้อยชุดล่างนะครับ ก็คือ 7841 8471 7481 นะครับ เลขเบิ้ล 55 77 ก็ให้โชคให้หมานนำพอลี่เด้อนะครับ มื้อนี้แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ แคปแล้วผู้ใดมีโชคหมานอย่าลืมหาชากาแฟพอลี่เด้อนะครับ ให้กำลังใจก็ยังรับคือเก่า ช่วงนี้ใช้เงินหลายนะครับ แม่ตุ้ยเพิ่นมีธุระทางลูกชายนะ ต้องไปศาลนะครับ ก็ทางหมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่แหละเป็นสะพานบุญนะครับ พอลี่เป็นผู้แบ่งปันเนาะ เอาโชคเอาหมานนะครับ มื้อนี้สุขสุขคน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ